จริงหรือไม่ ชีสทำให้ปวดหัวไมเกรน
สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ
ชีสมีหลายประเภท และมีรสชาติเฉพาะตัว นิยมนำไปรับประทานหรือประกอบอาหารอย่างแพร่หลาย ด้วยความหอมมันของชีสทำให้เป็นอาหารที่หลายคนชื่นชอบใช่ไหมครับ สำหรับคำถามที่ว่าหากรับประทานชีสมากๆ อาจทำให้ปวดหัวไมเกรนได้ จริงหรือไม่ คำตอบคือ จริงครับ เนื่องจากในชีสมีสารที่ชื่อว่าไทรามีน กระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้ครับ โดยปกติสารนี้จะถูกเอนไซม์ในร่างกายทำลายได้ครับ แต่ในผู้ป่วยที่ปวดหัวไมเกรนเป็นประจำ จะมีเอนไซม์สำหรับกำจัดไทรามีนน้อย ทำให้ร่างกายกำจัดไทรามีนช้าลงครับ จึงมีอาการปวดหัว วิงเวียน ศีรษะได้ง่ายกว่าคนทั่วไปครับ นอกจากนี้แล้วชีสที่เก็บไว้เป็นระยะเวลานาน หรือเก็บในอุณหภูมิไม่เหมาะสม จะมีไทรามีนปริมาณมาก เมื่อรับประทานเข้าไป ก็ยิ่งทำให้อาการปวดหัวรุนแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นผู้ที่มีอาการปวดหัวไมเกรนเป็นประจำ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการรับประทานชีสเพื่อลดปัจจัยกระตุ้นต่อการเกิดอาการปวดหัวไมเกรน นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ผ่านกระบวนการหมัก เช่น ไวน์ เบียร์ แฮม เพราะอาหารเหล่านี้ก็มีไทรามีนเช่นกันครับ